สวัสดีครับ ผมดา เด็กดอยลุยสวนนะครับ นี่คือแปลงข้าวโพดหวานนะครับของบริษัทนะครับ ตอนนี้ลมกำลังดีนะครับ 5 โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ 2 เดือนนะครับ ข้าวโพดหวานนะ วันนี้กำลังใส่น้ำนะครับ หญ้านี่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ หลังจากเราพ่นยาไปได้ 2 อาทิตย์กับอาทิตย์นี้นะครับ นี่ก็อีกชุดเล็กนะครับ เพิ่งใส่น้ำเสร็จนะครับ ชุดเล็ก นี่คือชุดใหญ่ มีด้วยกันสามรุ่น ไม่มีแมงนะครับ ไม่มี เพราะพ่นยาอย่างดีเลยนะครับ ยาก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย อิมาเอ็กนะครับ ที่เหลือจะเป็นฮอร์โมนมากกว่า นี่คือแผลเก่าจากตอนต้นเดือนนะ ที่ปลูกแล้วมันมีแมงบ้งลง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมาแล้ว นี่ปล่อยน้ำมาแล้วนะครับ ต้องปล่อยน้ำเลยแล้วขางออกนะครับ จากนั้นใส่ปุ๋ยรอบ บางคนใส่สามรอบนะครับ อันนี้ใส่สองรอบ เพราะว่าเราเวลาพ่นยาเราอัดฮอร์โมนเต็มที่เลย ในสภาพนานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เวลาปลูกข้าวโพด ความชื้นก็ค่อนข้างนานหน่อย ข้าวโพดออกดีครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ ตอนเก็บ สวัสดีครับ